สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเที่ยวชม วัดบ้านธาตุใต้ ตำบลบ้านธาตุเนาะอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ผ่านมา หลายครั้งแล้วเนาะไม่ได้เข้ามา เขากำลัง ก่อสร้างพระธาตุขึ้นเนาะ ผ่านมาหลายรอบแล้วเนาะไม่ได้มา เดี๋ยวจะลองเข้าไปชมด้านในครับผม ก็จะเห็นพระธาตุเด่นอยู่ตรงนู้นเนาะ วัดบ้านธาตุใต้ แก่งคอย ด้านในก็จะมีองค์ อันนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถ เดี๋ยวลองเข้าไปด้านในกันเนาะ ลองชมดู ผ่านมาหลายรอบก็ไม่เคยแวะสักที วันนี้เลยตั้งใจมาครับผม นี่ศาลา ทำ น่าจะเป็นไม้เนาะไม่แน่ใจ <laughs> โอเค นู่นช่างไปทำรีบๆด้านบนนู่นเนี่ย ปืดอยู่ด้านบนนะ อันนี้จะเป็นองค์พระธาตุเนาะ หลังนี้น่าจะเป็นอุโบสถเก่าเนาะก็ไม่แน่ใจนะ อุโบสถเก่าถ้านั่นก็จะเป็น กลายเป็นวิหารไป วิหารหลวงพ่อ พิกุล อ๋อเป็นวิหารหลวงพ่อขาว หรือไม่ก็จะเป็นพระอุโบสถเก่า ก็จะมีลาย เก่าๆโบราณอยู่เนาะนู่น ตรงองค์พระยาครุฑ น่าจะเก่าแก่มากเลย เดี๋ยวไปกราบไหว้หลวงพ่อพิกุลก่อนเนาะ ด้านในกันครับผม อันนี้จะเป็นวัดธาตุใต้เนาะ สาธุ ไปต่อครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูพระธาตุด้านในเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าพระธาตุจริงๆ ทรงพระธาตุเลย หวัดดีที่ เออ หวัดดี เอ้ย ตัวเก่งนี่หวัดดีเว้ย อยู่นู่น <laughs> ปึ้ง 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 หน้าตีจริงๆ อันนี้จะเป็นด้านเข้าไปเนาะ ซุ้มประตู อุดมมงคลธรรมครับผม อันนี้จะเป็นองค์นาคาพญานาค อันนี้เป็นด้านข้างด้านทิศเหนือเนาะ เออ ขึ้นมาข้างในนี่ลมเย็น สาธุ สาธุ โอ้ เขามีพิธี พิธีน่าจะปีไหนไม่รู้เนาะ มีภาพอยู่ อันนี้ก็จะเป็นภาพพิธีที่ผ่านๆ มาเนาะ ก็ติดไว้ให้ดู กำลังก่อสร้างเลยครับผม ใครจะมาร่วมบุญก็มาเด้อ สร้างองค์พระธาตุเรียกว่าเหมือนองค์พระบรมสารีริกธาตุน่าจะบรรจุอยู่ด้านบนเนาะพิธีก็ทำไปแล้ว ทำทรงคล้ายๆพระธาตุพนม ตรงนี้น่าจะเป็นแม่น้ำป่าสักไม่แน่ใจเนาะเดี๋ยวลองไปดูกันครับผม อันนี้ด้านแม่น้ำเนาะ น่าจะเป็นแม่น้ำป่าสักครับผม น่าจะป่าสักเนาะ กำลังปรับปรุงทัศนียภาพ ทำเหมือนวัดเกงคอยเนาะดูแม่น้ำลดลงไปนู้นน่าจะมีโป๊ะมีเรือ สาธุ อันนี้ซุ้มประตูบูรพามงคลธรรม สร้างทรงเดียวกับ พระธาตุพนม ถ้าเสร็จคงจะสวยงามมาก ๆ เลยครับ วัดธาตุใต้ ตำบลธาตุใต้อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับผม ก็เรียกว่าบรรยากาศให้ครับผม อยู่ ติดกับแม่น้ำป่าสัก กำลังบูรณะ ปีหน้าว่าจะมีการ งานประจำปีเนาะน่าจะเป็นเดือนกุมภาถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้ว น่าจะอย่างนั้นเนาะ ต้นเดือนปีหน้า 2567 นี่ก็จะเป็นโรงทานซุ้มกาแฟ ทางวัดเนาะ โอ้ลูกน้องก็นอน ขอบคุณจ้า อันนี้ โอเค องค์พระธาตุนี้สรุปแล้วก็เป็น ต้นแบบ พระธาตุพนมครับ เป็น เจ้าวาดจากวัดพระธาตุพนมมาเป็นผู้ริเริ่มก่อสร้าง แล้วก็จะมีองค์พระบรมสารีริกธาตุมาจากธาตุพนมครับผม ก็จะเป็น พระเทพมุนี จากวัดพระธาตุพนมมาเป็นผู้ริเริ่มสร้างที่วัดพระธาตุใต้ ตำบลธาตุใต้อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับผม สาธุเด้อ ครับผมก็คงจะแค่นี้เนาะ ใครจะมาร่วมบุญหรือร่วมสร้างก็เชิญครับ สวัสดีครับ